น้องเบาหน่อยน้อง
ปาก
เอ้ยจะรู้แล้วจะรู้แล้ว
เอสเลีย
เอ๊ะ เดี๋ยวว่าแพ้แล้ว
เฮ้ยหยุดหยุดก่อนเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธรุ่นน้องอยู่นี่ กูพ่องดิ หยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกกันเปล่า เล่นอะไร เฮ้ยเคอร์บี้ถ่ายวิดีโออยู่นะ อ้าวน้องหวัดดี
เดี๋ยวพี่
เออ
ตั้งตัวเลย
อาการหนักไหมอะเคอร์บี้ เออ
มึงกับกูพอกันเลย
ไม่มีใครเล่นแล้วใช่ปะ
ไอ้นะไหวเปล่า
I will wake you inside.
เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยใครจะต่อ
โอเคขอต่อคิดว่า
ไปดิพวกกูจะซ้ำกันให้ ส่งให้สองหลอน
อีลุย
ไอ้เหี้ยแม่งหักเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
มาเดี๋ยวกูนั่งด้วย
นั่งด้วย
อ้าวเฟรมเฟรมเฟรมไอ้เฟรม
หมุนยังไงวะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
เนี่ย
เออด้วย
เอาเลยเหรอ
ขอกำลังเสริมหน่อยมันชอบ จัดให้ทันทีไป ลุย
เรากำลังเสริมของเราลุยเต็มที่
กำลังเสริมลุย
ปวดหัวแล้ว แม่ แม่ครับ
เอ้ยกำลังเสริม
วันนี้เขากำลังถ่ายคลิปบอกลาแม่อยู่นะ
โอ้โหแรงแรงว่ะ
แรงว่ะ
งานนี้คุณหลุยส์แอนตูนแล้วครับ
ฮะแอนตูด
กำลังเสริม
ไม่รู้ถ่ายรูปหน้าตัวเองก่อน
ขอกำลังเสริมเพิ่มโดยด่วนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้
นั่นกูเอาตีนเลย
นี่กูอยู่ที่ไหน ไอ้เหี้ยนี่กูอยู่ที่ไหนนี่กูอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
นี่กูอยู่ที่ไหน
มนุษย์ไม่
เฮ้ยไอ้นัทไอ้กระบี้อยู่ก่อน
เฮ้ย รับไว้ ถ่ายนะ ถ่ายครับ
ตอนนี้เขา
จะได้อย่างนี้เปล่า
อ้าวไอ้ลุยหันหน้ามาหาตีนกูหน่อย เหลือแค่มึงอะ
ไอ้หลุยมันอยากเล่นเดียวเว้ย
อยู่สมายมากูเล่นโซโล่ไอ้หลุยเอง
เอ้ย มามามาไม่ต้องละ